เมื่อนั่งสมาธิไปประมาณครึ่งชั่วโมงจะมีอาการปวดขามากแต่ก็นั่งกำหนดต่อดูขาที่ปวดกำหนดลมหายใจต่อไปสักพักใหญ่ๆขาจะหายปวด และรู้สึกเบาขึ้นมาไม่ทราบว่าสภาวะนี้คืออะไรก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะของทุกอย่างเป็นอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนดับไปทีนี้พอใจของเราเนี่ย ไม่ได้ไปสนใจกับปวดไม่ได้ เอ่อนั่งสมาธิไปแทนที่จะดูลมหายใจไปก็ แบบแทนที่จะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ พุทปวด <laughs> ตกลงอย่างนี้นี่มันก็แย่ปวดมันก็กำเริบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราจดจ่อสติเอาใจกับ พุทโธพุทโธลมหายใจเนี่ยให้ไม่มีช่องว่างเลยไอ้ปวดมันก็ต้องตก เก้าอี้ไปเพราะว่าใจมันทำหน้าที่ได้ทีละอย่างเดียวเราเอาสติให้เข้มข้นจนกระทั่งคำบริกรรมกับสติกับใจเราเนี่ยเป็นอันเดียวกันจนกระทั่งปวดมันเข้ามาไม่ได้ ปวดมันก็จางหายไป สังเกตสิคะคนเจ็บบางคนเพื่อนเราเนี่ยโอ้ยนอนหน้าดิ้วคิ้วขบวดพอเราเข้าไปถึงก็บอกโอ้ยปวดเหลือเกินเราก็ไปจับมือเขาเออเพื่อนมาช่วยปวดด้านไหนปวดตรงไหนหรืออะไรใจเข้ามาจดจ่อกับเรา ปวดมันก็เลยตกหายไป เขาก็เลย รู้สึกเหมือนอย่างกับว่าเราไปแบ่งปวดเข้ามาจริงๆที่จริงไม่ใช่แล้วค่ะ เราเรารู้ว่าอ๋อพอเข้ามาสนใจกับเราเขาก็เลยไม่สนใจกับปวดไอ้ปวดมันก็ตกเก้าอี้ไป ใจเขาก็มาอยู่กับเรา มันก็เลยหายปวดไปนี่ก็เหมือนกันนะคะพอเราปวดขามากๆเรากำหนดต่อเราเอาสติทำให้ที่เรากำหนดอยู่ที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยใจกับคำบริกรรมของเรา ต่อเนื่องกันดีจนกระทั่งปวดมันแทรกเข้ามาไม่ได้มันก็หายไป อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ เราจะข้ามเวทนาได้หรือถ้าไปเป็นหลวงตาท่านก็จะบอกว่า เรารู้สึกปวดจนกระทั่งใจมันไม่อยู่ที่ปวดละเราก็เลิกบริกรรมแล้วเราก็เอาใจเราเนี่ยเป็นเหมือนปะคีบ จะไปคีบเอาตัวปวดให้ได้เลยจะจะไปหาต้นเหตุว่าปวดมันเป็นยังไง ไล่เข้าไปเลยมันอยู่ที่ผิวหนัง มันอยู่ที่ เอ่อ ใต้ผิวหนังที่มันเป็น เอ่อเยื่ออ่อนๆหรือว่ามันอยู่ที่กล้ามเนื้อหรือมันอยู่ที่เส้นเอ็นค่อยๆทำเหมือนอย่างกับว่าเรากำลังเรียนเอ่อกายวิภาคลงไปทีละชั้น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 จริงๆ ในที่สุดพบว่า ไม่มีอ่ะไอ้ความปวดเนี่ยมันเป็นแต่เพียงสภาวะอันหนึ่งมันไม่มีเหตุผลถ้าเกิดมันมีเหตุที่เป็นต้นว่าปอดบวมเพราะมันเป็นเชื้อโรค หาให้ตายมันก็ไม่เจอต้องกินยาปฏิชีวนะใช่ไหมคะแต่ปวดเนี่ยเพราะ ร่างกายของเรามันเป็นก้อนทุกข์อยู่แล้วการอยู่ในอิริยาบถอะไรนานๆเนี่ยมันก็จะปวดมันก็จะตะคริวกินมันก็จะ แย่แต่ถ้าเราได้ขยับปุ๊บ แรกๆถ้าเราไปใหม่ๆเนี่ยค่ะครูบาอาจารย์ยังไม่เข้มงวดอย่างนั้นท่านบอกว่า ถ้าเผื่อเราทนไม่ไหวเนี่ย ให้เราจำเอาไว้นะแค่นี้เนี่ยมัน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 ก้อนทุกข์มันปรากฏแล้วแต่ถ้าเราขยับสักนิดนึงไอ้ปวดมันจะหายไปทันทีเราก็ค่อยๆดูอ๋อตอนแรกมันปวดปานชะนี้นะโอ้ยใจจะขาดละแต่พอเราขยับปุ๊บ ยังไม่ทันจะขัดสมาธิอีกขาหนึ่งให้เข้าที่เลย หายปวดละเราก็บอกตัวเองเห็นไหมเห็นไหมอิริยาบถมันบดบังทุกข์เราจะได้จำได้ว่าถ้าพอเวลาที่เรา เจ็บมากๆแล้วก็ไม่มีญาติมาดูแลคอย จับตะแคงหน่อยจับพลิกหน่อยหรือพยาบาลเขายุ่งมากจนกระทั่งเรา กดกระดิ่งเรียกเขาเท่าไหร่เขาก็ยังติดพันกับคนที่ป่วยหนักกว่าเราเราก็จะได้ไม่คลุ้มคลั่งจนกระทั่ง โทสะเกิดขึ้นนะคะเราก็จะกำหนดของเราอย่างนี้แล้วบางทีมันก็จะหายปวดไปได้ หรือไม่อย่างนั้นเปลี่ยนใจซะโดยที่พบว่า จะ บริกรรมพุทโธอยู่กับลมหายใจมันก็ไม่เอาละเพราะปวดมันมาแทรกแล้วเราจะทำใจเข้มแข็งที่จะ จับตัวปวดออกมาให้ได้เราก็ยังไม่เก่งถึงขั้นนั้น ก็หาคาถาหรืออะไรเพราะบางทีเราก็จะมีคาถาอะไรที่เราชอบใช่ไหมคะ เอามาท่อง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 ไม่ให้มีช่องว่างเลยใจมันไปจดจ่ออยู่กับคาถานั้น ปวดมันก็แทรกเข้ามาไม่ได้ เหมือนเรามีคนมาเยี่ยมเราแล้วเราก็ไปจดจ่อกับคนมาเยี่ยมเราก็เลย หายปวดไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เบาขึ้นมาสภาวะนี้คืออะไรก็คือสภาวะที่เรารู้วิธีว่าเวลาที่ปวดขึ้นมาเจ็บขึ้นมาเวลาที่เราไปอยู่โรงพยาบาลแล้วไม่มีใครจะทำตามกิเลสเราได้เราก็สามารถที่จะทำให้ สภาวะอนิจจังของมันเนี่ย เป็นจริงให้เราเห็นว่าอ๋ออีก้อนทุกข์นี่นะถ้าเราเปลี่ยนจุดสนใจซะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วมันก็ไปจับอยู่กับอันอื่นที่มันน่าสนใจมากกว่า มันก็ปวดหายไป เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็หาวิธีดับด้วยวิธีอื่นหรือเราสวดมนต์คนบางคนสวดมนต์เนี่ยค่ะจะชอบใจมากแล้วก็สวดติดต่อกันได้เรื่อยๆเรื่อยๆใจมันก็มาอยู่กับบทสวดมนต์มันก็เลยไม่ปวด ถ้าเราทำวิธีนี้จนชำนาญนะคะเราก็จะไม่กลัวแล้วว่าถ้าไปเจ็บเนี่ย มันจะแย่จนกระทั่งเราขาดใจตายไหม ในฐานะที่เป็นหมอเนี่ยค่ะระบบประสาทของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่มัน ไม่ไม่ไม่มีค่ะที่ว่าปวดแล้วมันจะปวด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 ขึ้นไปจนกระทั่งทำให้เราขาดใจตาย ปวดเนี่ยพอ มันรู้สึกปวดมันก็จะ ยิงไปที่ เส้นประสาทเราซ้ำอีกนิดนึงคล้ายๆกับว่าปวดมันยังไม่หายนี่ ตอนแรกปวดมันก็ตึกอีกตึกหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วมันก็จะอยู่แค่นั้นนะคะมันไม่มีปวดมากไปกว่านั้นระบบประสาทเนี่ยมัน แค่นี้ค่ะแล้วมันก็จะรู้สึกชาถ้าเกิดเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ ไม่ไหวหาคาถาอะไรก็ไม่ได้ทำใจให้ไปจดจ่อกับอะไรก็ไม่ได้ แต่เราก็ดูมันไป มันไม่ทำให้เราปวดจนขาดใจตายค่ะพอมันปวดไปถึงจุดที่โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว แต่เรายังเอาสติจ้องดูมันอยู่นะคะมันจะชาเพราะมันชาเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนที่ปวดมันคลายหายไปตรงนี้ถ้าสติของเราไม่ทิ้งเราก็สามารถที่จะทำสมาธิต่อได้และเราก็อาจจะ จิตรวมได้ คราวนี้มันก็จะหายปวดไปได้ยาวนานจนกระทั่งพอออกจากสมาธิเราก็รู้สึกสบายไป เพราะฉะนั้นการ ปฏิบัติธรรมการมาทำสติทำสมาธิเนี่ยมันถึงช่วยทำให้เวลาที่เราคับขันเราเจ็บปวดมากๆเนี่ยเราสามารถประคองใจให้หลุดจากภาวะปวดไปได้แล้วก็เหมือนเราเยียวยาตัวเองได้นะคะ เออตอนที่คุณพ่อดิฉันเป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากอะค่ะ เพราะคุณพ่อเนี่ย ไม่ชอบโรงพยาบาลแล้วก็เราก็บอก พ่อ ผู้ชายทุกคนพออายุมากมันจะต้องเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเออให้มันเป็นไปนะคะเราก็ทำใจแล้วค่ะทีนี้บังเอิญพอมันเป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากแล้วเนี่ยมันกระจายไปที่กระดูกสันหลังแล้วก็ทำให้คุณพ่อขาทั้งสองข้างเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ คุณพ่อซึ่งปกติจะเป็นคนที่ทำอะไรทำเองแล้วก็ว่องไวมากค่ะ พอเป็นอัมพาตช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยท่านก็หงุดหงิดมากเลยนะคะ แล้วก็ แต่ก่อนนั้นท่านเคย ภาวนาแต่เราก็ไม่เคยถามซึ่งกันและกันเพราะปกติ พ่อลูกแม่ลูกเนี่ยจะสอนกันไม่ได้แล้วค่ะ ก็ เราก็เห็นพ่อเป็นอย่างนั้นก็บอกพ่อแล้วทำไมพ่อไม่กำหนดล่ะ อี มะเร็งมันไม่ได้กินแต่กระดูกสันหลังพ่อหรอกนะมันกินสมาธิพ่อไปด้วยเพราะแต่ก่อนนั้นจิตพ่อโลดโผนค่ะพ่อทำสมาธิปุ๊บ ท่านจะเหาะได้ท่านก็จะเที่ยวไปเรื่อยไม่ไม่ได้ อยู่เป็นสมาธิแล้วก็จะได้วิปัสสนาแล้วค่ะท่านก็สนุกมากพอกำหนดปุ๊บ พอจิตรวมก็เหาะไปโน่นไปนี่ไปนั่น ทีนี้พอตอนนี้มันเจ็บมากนะคะมันก็ไม่รวมสิคะมันก็ไม่เหาะสิคะ บังเอิญตอนที่ดิฉันไปดูแลคุณโยมแม่ของท่านอาจารย์มหาบัวเนี่ยท่านเป็นเอ่อ มะเร็งที่ ลำไส้ใหญ่ตอนสุดท้ายพอ เอ่อใช้มือตรวจเข้าไปทางทวารหนักเนี่ยมันก็จะไปชนก้อนมะเร็งเลย ทีนี้เอ่อ คุณหมอที่โรงพยาบาลที่มาด้วยเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่า ถ้าเผื่อมันหนักหนาสาหัสจนกระทั่ง มันอุดตันหมดเนี่ย เขาก็ให้ไอ้โพรบเอาไว้อันหนึ่งซึ่งเป็นเหล็กอะค่ะ ก็ทุ่งให้มันทะลุไปเลยเพราะมันก็เหมือนอย่างกับว่าเราเป็นริดสีดวงอะ ไหนๆมันก็แย่อยู่แล้วอะมันไม่ติดเชื้อแล้วเพราะอุจจาระมันก็มีเชื้อเยอะแยะมากมายแต่ใจเราก็นึกนะคะ เราเราคงทำไม่ได้หรอกทีนี้ก็ทำยังไงอะ เข้ามาช่วยจัดการสวนทำอะไรอะไร มันก็ดีขึ้นแต่เราก็รู้ว่าอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยมันก็จะต้องเต็มอย่างนี้อีก เราก็นึกเออนะมะเร็งเนี่ยมันก็ต้องอักเสบด้วยแล้วมันมีเชื้ออุจจาระที่ไปค้างค้างมันก็ต้องอักเสบมันก็ต้องบวม เพราะฉะนั้นอย่างริดสีดวงมันจะมียาป้ายเป็นพวกสเตียรอยด์ด้วยอะค่ะซึ่งไปลดอักเสบไปลดบวมแล้วก็มียาปฏิชีวนะในนั้นซึ่งมันจะมีกลวยสอดเข้าไป เราก็ หนึ่ง ทำอาหารให้มันอ่อนกากน้อยๆมันก็จะไม่แข็งอุจจาระมันก็อาจจะเหลวแล้วมันก็ยังถ่ายออกได้ใช่ไหมคะแล้วเราเอา ไอ้ไอ้ยาที่ ป้ายมะเร็งไอ้ เออเออ ริดสีดวงมันก็จะลดอักเสบเพราะฉะนั้นยังไงยังไงมันก็คงยังออกได้อยู่หรอกนะ ซึ่งก็จริงค่ะพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย อาหารมันก็ไม่มีกากมากมันก็สามารถที่จะเหลวไหลออกได้หรือบางทีเราก็ให้ยาระบายให้ให้ให้มันเหมือนอย่างกับว่า ถ่ายท้องนิดๆอะค่ะ ตกลงตอนแรกเนี่ยเราก็กลัวว่าถ้าคุณโยมไม่ไม่ยอมผ่าเอามาออกทางหน้าท้องอย่างที่คนที่เป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่เขาเปิดออกมาให้ อุจจาระออกทางหน้าท้องใช่ไหมคะและไอ้ตรงข้างล่างมันจะเป็นมะเร็งอุดตันยังไงก็ช่างมัน มันถ่ายออกมาได้ คุณโยมแม่ท่านก็มีอุปทานเพราะท่านบอกว่าเมื่อตอนที่โรงพยาบาลอุดรเริ่มตั้งเนี่ยคนรู้จักกันก็มาลาท่านบอกว่าหมอเขาบอกต้องผ่าตัดนะอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาแต่ปรากฏไม่มีใครได้เคยกลับมาหาแม่เลยแม่ต้องไปเผาศพที่ป่าช้าทุกรายเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงจะบอกว่ามันก้าวหน้ามากหมอเขาเก่งยังไงยังไง แม่ก็ยังทำใจลบล้างอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าดิฉันเนี่ย จะบังคับอุ้มท่านใส่รถไปท่านก็คงไม่มีแรงดิ้นหรอกแต่ท่านไม่รับรองนะว่าท่านจะหายใจจนถึงโรงพยาบาลท่านอาจจะกลัวจนขาดใจตายไปก็ได้ เราก็นึกตายละถ้าคุณแม่เป็นอย่างนั้นเข้าจริงๆชาวบ้านทั้งหลายเขาคงไปถล่มโรงพยาบาลเพราะเขาคิดว่าหมอทำคุณโยมแม่เขาไม่ได้คิดว่าเป็นโยมแม่หลวงตานะคะเขาคิดว่าเป็นโยมแม่ของพวกเขาทั้งหมดนะคะ เราก็ เออว่า แต่คุณโยมแม่บอกว่าแม่ไม่กลัวหรอกถ้าเปิดไส้มันจะแตกจนแม่ตายทีนี้เราเคยเจอคนที่ไส้แตกเพราะ เป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วก็มาช้าจนกระทั่งมันแตกมันไม่ได้แตกปุ๊บแล้วมันตายค่ะ มันก็เข้าไปติดเชื้อในช่องท้องแล้วมันก็จะอักเสบเป็นหนองเป็นฝีเป็นปวดมากทรมานเหลือเกิน ซึ่งคุณโยมแม่บอกว่าแม่ไม่กลัวถ้าเปิดไส้แตกตายแต่คุณลูกอย่าทิ้งแม่นะคุณลูกต้องนั่งจับมือแม่จนกระทั่งแม่ตาย คราวนี้ดิฉันล่ะค่ะประสาทแล้วเราจะมานั่งจับมือท่านจนท่านตายแล้วก็ดูท่านทรมานซึ่งเรารู้ว่าถ้ามันเอาออกทางหน้าท้องสักนิดเดียวแค่นั้นน่ะท่านอาจจะอยู่ได้อีกสักสิบปี เรามีอุปทานกันคนละอุปทานคุณโยมแม่กลัวว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลแล้วจะต้องไปป่าช้า เราก็กลัวว่าถ้าคุณโยมแม่จะอยู่จนกระทั่งไส้แตกเราคงแย่ซะก่อนนะคะตกลงโอ้ยตอนนี้ก็เป็นศึกสงครามสิคะพวกลูกลูกน้องท่านอาจารย์ทั้งหลายที่เขามาช่วยเฝ้าเนี่ยค่ะเขาก็เป็นพรรคพวกเรา น่า อีแม่ไปผ่าซะเถอะคุณแม่ก็หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะ เราก็เอ๊ะทำยังไงดี ก็เขียนจดหมายไปถึงท่านอาจารย์ค่ะอธิบายสารพัดสารพันว่ามันเป็นอย่างนี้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 นะถ้าเปิดผ่าแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายนิดเดียว แต่คุณโยมแม่กลัวตรงนี้ เออ แล้วเราก็บ้าค่ะแล้วก็เขียนบอกว่า คุณโยมแม่เนี่ยเป็นแม่ของพระอรหันต์เราก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงขอท่านได้อาจารย์ได้โปรดเมตตาพิจารณาและแนะนำด้วยก็ส่งไปเพราะท่านไม่ยอมลงมาให้เราพบตัวต่อตัวนี่ค่ะ เขียนไปสามหน้ากระดาษ พอส่งไปแล้วก็นึกในใจว่า ท่านคงวากเพยแน่ แต่ท่านก็ไม่วากและท่านก็ไม่ลงมาด้วยค่ะก็ให้เราโอ้ยเดินจงกรมก็แล้วคิดก็แล้ว ในที่สุดมันก็ได้สติขึ้นมาเพราะเมื่อสมัยที่อยู่กับท่านอาจารย์สิงห์ทองเนี่ย ท่านอาจารย์เคย ว่าดิฉันว่า ดิฉันเนี่ย เชื่อเรื่องกรรมแต่ปากเท่านั้นดิฉันก็บอกท่านอาจารย์บอกโอ้ยดิฉันเชื่อเพราะตั้งแต่เด็กเล็กมาแล้วพ่อดิฉันจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งว่าถ้าเราเนี่ย คล้ายๆกับว่ามีกรรมว่าเราจะ เตกน้ำตาย ถึงเราไปอยู่บนเขาเราก็จะตกน้ำตาย ถ้าเผื่อเราจะคล้ายๆกับว่า ถูกคนเขาเอาเราไปแขวนคอตายเราก็จะแขวนคอตายนะคะทีนี้พ่อก็เล่าประกอบบอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาหมอดูบอกเขาว่าเขาจะต้องจมน้ำตายเขาก็โอ้เรื่องอะไรเราจะอยู่ที่ใกล้ๆน้ำอ่ะเขาก็ไปหาบ้านอยู่บนภูเขาที่รอบนั้นเนี่ยไม่มีลำธารไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่เพราะเขา เดสไทน์เอาไว้ว่าจะต้องจมน้ำตายวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาเขาล้างหน้าที่อ่างล้างหน้าเขาเนี่ยเขาก็เกิดน้ำมืดเป็นลมขึ้นมาตกลงหน้าเขาก็คว่ำลงไปจมอีน้ำในอ่างล้างหน้าเขาอะแล้วก็ตาย ดิฉันก็บอกท่านอาจารย์บอกพ่อสอนดิฉันมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อเชื่อเรื่องกรรมถ้ากรรมมันมีว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ดิฉันไปคิดตามคุณโยมแม่ไงคะที่คุณโยมแม่บอกว่าถ้าแม่มีกรรมว่าจะต้องไส้แตกตายเนี่ยแม่ไม่กลัวแม่จะอยู่แต่ดิฉันลืมนึกไปว่า มันกรรมของดิฉันถ้าดิฉันจะต้องจับมือคุณโยมแม่จนไส้แตกตายเนี่ยคุณโยมแม่ยอมไปผ่าที่โรงพยาบาลก็จริงแต่ไอ้ทางที่กลับเข้าวัดป่าบรรดาเนี่ยมันมีทั้งขอนลากไม้ที่โผล่ขึ้นมาตะปุ่มตะป่ำ ไอ้ที่ผ่าเรียบร้อยดีมันอาจจะมีก้อนอะไรเข้าไปอุดกลักแล้วพอเข้ามาถึงวัดคุณโยมแม่ก็ไส้แตกตายก็ได้เพราะดิฉันไปคิดตามคุณโยมแม่ไปคิดกรรมของคุณโยมแม่ไม่ได้คิดกรรมของดิฉันเอง เพราะท่านอาจารย์ไม่ตอบมาเนี่ยวันหนึ่งหลังจากที่ส่งสารไปได้สามวันดิฉันเดินจงกรมมันก็ผุดขึ้นมาเรื่องที่ดิฉัน เล่าถวายท่านอาจารย์และดิฉันก็ได้สติขึ้นมาว่า กรรมของดิฉันถ้ามีว่าจะต้องจับมือคุณโยมแม่จนไส้แตกตายมันก็เป็นประกาศชนี้ถึงคุณโยมแม่ยอมไปผ่าเนี่ย การที่เอาคุณโยมแม่กลับจากโรงพยาบาลมามันก็อาจจะมีอะไรไปอุดท่านอีกแล้วคราวนี้เราก็ ยังไงยังไงเราก็ต้องนั่งกุมมือท่านจนไส้แตกละ พอได้คิดอย่างนี้เนี่ยค่ะใจมันโล่งมันเบาเลยดิฉันก็วิ่งมาที่กุฏิคุณโยมแม่บอกว่า เออดิฉันเนี่ยเป็นเหมือนผู้ช่วย คุณโยมแม่เนี่ย ร่างกายของคุณโยมแม่เนี่ยตอนนี้เหมือนเกวียนเก่าๆที่อี ตะปูตัวนั้นอีอะไรมันก็หลุดมันก็ทำท่ามันอย่างกับว่ามันจะพังแต่คุณโยมแม่รู้นี่ว่าคุณโยมแม่ทำยังไงถึงจะเอาให้มันไปถึงฝั่งให้ได้โดยที่มันไปฟังพังพร้อมๆกับที่ถึงฝั่งแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณโยมแม่ไม่ผ่าก็ไม่ผ่าคุณโยมแม่ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำ ของแสลงก็ไม่มีทั้งนั้นอ่ะคุณโยมแม่อยากอะไรก็เอาเลยนะคะคือหมดเลยไอ้อะไรที่เราไอ้นั่นทำไม่ได้ไอ้นี่ต้องทำอะไรหมดแล้วหมดแล้ววางหมดขณะที่คุณโยมแม่ก็ชื่นใจเราก็รู้สึกเบาสบาย ท่านอาจารย์ลงมาแต่ไหนก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็บอกเข้าใจแล้วใช่ไหม คือคือนี่คือคำตอบนะคะ ท่านเอาแม่ของท่านเนี่ยให้ทุกข์ทรมานเพราะว่าเรายังคิดไม่ออก เราไม่พูดถึงนะว่าท่านท่านที่จริงท่านก็เมตตาเราที่เราจะให้เราได้ธรรมะขึ้นมาจนเราคิดออกเองโดยที่เอาคุณโยมแม่ของท่านเนี่ยเป็น ตัวอย่างแล้วก็ ทนให้คุณโยมแม่ก็ทรมานเพราะว่าระหว่างนี้ท่านก็ถูกลูกลุมถูกเราลุมและท่านก็หัวเดียวกระเทียมลีบแต่ท่านก็ยืนหยัดว่าไม่ผ่าไม่ผ่าไม่ผ่า เสร็จแล้วปรากฏว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะเราก็ได้สติคิดไงคะว่าเออเอายา เออ ทาลิปสีดวงทำอาหารให้อ่อนให้กากมันน้อยอะไรต่ออะไร คุณโยมแม่ซึ่งตอนแรกตอนที่หมอมาช่วยจนกระทั่งรู้ว่าเป็นริดสีดวงที่ปลายนิ้วที่เออแยงเข้าไปตรวจทางทวารแล้วก็ให้โปรบเราเอาไว้เพื่อจะกระแทกให้มันทะลุเนี่ยค่ะ เราไม่ได้ใช้เลยสักอย่างและคุณโยมแม่ก็ไม่เคยท้องบวมซะจนกระทั่งเหมือนอย่างกับแตงโมลูกโตๆแล้วก็น้ำก็จะ ทะลักออกมาทางผิวหนังอะค่ะ ตอนที่คุณโยมแม่สิ้นชีวิตเนี่ย เราคลำ กระดูกสันหลังได้จากหน้าท้องที่บางนุ่มซะจนกระทั่งเห็นไหมคะเราคิดเอาเองเรามีอุปทานสารพัดสารพันแต่พอเราอยู่กับความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ถึงได้บอกค่ะบอกว่าเราอย่าได้ไปคิดเลยว่า มันจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้มีรูปแบบว่าจะต้องภาวนาอย่างนั้นจะต้องเตรียมอย่างนี้ ว่าไปตามความเป็นจริงของปัจจุบันนะคะแล้วก็ ตั้งสติให้ดีพอสติมันดีใจมันรวมเป็นสมาธิแรงรวมขึ้น มันก็จะเป็นฐานให้ปัญญาเกิดขึ้นและเราก็จะได้สัมมาทิฏฐิขึ้นมาแล้วมันก็จะ เมื่อเจอเหตุแล้ว เราก็แก้เหตุได้หมดตกลงเรื่องทุกเรื่องมันก็จบลงด้วยดีค่ะคุณโยมแม่ สิ้นชีวิตไปก็จริงแต่ไม่ใช่เพราะท้องแตกตาย มันมันถึงเวลาที่มันงอมจนสุก แล้วท่านก็ไปอย่างดีมากเลยนะคะ ซึ่งเราก็ชื่นใจทีนี้ดิฉันก็เอาที่ท่านอาจารย์มาสอนคุณโยมแม่ทีละคำสองคำอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้พ่อฟัง พ่อดิฉันก็เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อต้องวิปัสสนาเพราะท่านอาจารย์ท่านจะเดินมาเป็นยังไงวันนี้โยมมารดาสบายไหม พออยู่อยู่ ไอ้พออยู่เนี่ยมันกายพออยู่หรือใจพออยู่ ตอนแรกคุณโยมแม่ท่านก็พออยู่นี่ท่านดูกายท่านไงคะว่าท่านสามารถอยู่กับไอ้ความเจ็บปวดอันนี้ได้โดยที่ท่านไม่ทุรนทุราย พอท่านอาจารย์บอกพออยู่เพราะกายหรือใจ ท่านก็คิดนิดหนึ่งท่านบอกเออใจมันก็พออยู่อยู่ ท่านก็บอกดีแล้วเอาสติดูใจให้มันพออยู่อยู่อย่างนี้นะเพราะตอนนี้ร่างกายของคุณโยมแม่เนี่ยเหมือนกุฏิที่ท่านอยู่อะค่ะที่หลังคามันมุงหญ้าตอนนี้ไฟมันกำลังไหม้กุฏิอยู่เนาะถ้าเมื่อไหร่มันไหม้จนกระทั่งอีหลังคาหญ้ามันหล่นลงมาทั้งแผงเนี่ย เอาสติกุมใจไว้นะ แล้วก็โจรลงไปเลยคือหมายความว่าทิ้งร่างซะเลยนะคะก็โจรไปเลยแล้วไม่ต้องเหลียวหลังหักหันมาดูกุฏินะ เข้าใจไหม คุณโยมแม่ก็บอกอืมท่านอาจารย์ก็เดินกลับไป เราก็เล่าให้พ่อฟังเป็นฉากฉากอย่างเงี้ยค่ะ พ่อก็เลย คราวนี้วิปัสสนานะคะ ดิฉันก็เตรียมยาแก้ปวดไว้เพราะรู้ว่าอีมะเร็งที่กินกระดูกเนี่ยมันปวดสาหัสยังไง เพราะกระดูกมันแข็งอยู่แล้ว เมื่อมันเป็นมะเร็งขึ้นมามันก็ไม่มีช่องว่างที่จะดันไอ้เปลือกที่มันหุ้มกระดูกเพราะถ้าเป็นตับเนี่ย มันอ่อนมะเร็งมันจะขึ้นยังไงไอ้ตับมันก็ยัง เปลือกมันก็ยังขยายได้เหมือนลูกโป่งที่เราเอาน้ำใส่เข้าไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่มะเร็งของกระดูกเนี่ยมันปวดสาหัสเนี่ยเพราะมันไม่มีที่ที่ มะเร็งมันจะไปดัน เปลือกที่หุ้มกระดูกอยู่ให้มันพองออกไปได้ ดิฉันก็เตรียมไว้หมดเลยมอร์ฟีนฉีดมอร์ฟีนกินมอร์ฟีนเหน็บมอร์ฟีนสารพัดมอร์ฟีนที่มีตอนนั้นน่ะนะคะ ไม่ได้ใช้เลยค่ะพอดิฉันยังพออยู่อยู่พอกำหนดกำหนดกำหนดและตอนที่ท่านจะไปเนี่ย <coughs> ท่านก็ สู้กับเวทนาใหญ่แล้วก็ช่วยกันสองแรงแข็งขันตั้งแต่สี่โมงเย็น จับมือท่านเอาไว้ นะเพราะเราสองคนช่วยกันทำสมาธิ ให้กำลังใจค่ะ <coughs> ท่านก็บางทีมันก็รวมดีนิดๆหน่อยๆท่านก็ สงบดีบางทีมันก็เหมือนดิฉันที่ท่านอาจารย์ให้นั่งทั้งคืนน่ะแล้วปรากฏว่าพอถึงตีสี่นี่มันไม่มีสติที่จะอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับคำบริกรรมอะไรเลยดิฉันก็เอานาฬิกาที่ตั้งเอาไว้ว่าเช้าคือหกโมงเช้ามาแล้วก็ เอาใจเนี่ยค่ะเหมือนจับเข็มนาฬิกาเนี่ยลากมันไปเดิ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 นไปจากตีสี่เนี่ยจนกระทั่งหกโมงเช้าก็วางนาฬิกาลงแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราจะเด้งขาออกไปเลยแล้วเราก็จะ ลุกขึ้นยืนให้มันหายอุ้ยมันมันทั้งตัวนี้มันรู้สึกว่ามันแย่ไปหมดแล้ว แต่พอนึกจะเด้งขาออก ขาไม่ใช่ของเราเอามือจับงัดออกมาวางเอาไว้เรายังทั้งทั้งที่เราเห็นมือจับขาออกมาวางเอาไว้แต่ขาไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ พอขาเหยียดออกสองข้าง มันไม่กระดุกกระดิกค่ะ จับหัวแม่ตีนโยกไปโยกมาก็เห็นว่ามันโยกไปโยกมาแต่ความรู้สึกไม่มีหัวแม่ตีนไม่ได้ถูกโยกคราวนี้กลัวจับใจเลยว่าว้ายเราจะเดินได้ไหมเนี่ย ต้องนั่งอยู่อย่างนั้นสักครึ่งชั่วโมงถึงเริ่มรู้สึกว่าอ๋อขาของเรามีขึ้นมานะแต่ยังลุกยืนไม่ได้โซซัดโซเซค่อยๆคลานไปจับระเบียงฉุดตัวเองขึ้นมา ยืนแล้วก็ยังยืนเซ โอ้ ถึงรู้เลยค่ะว่าคนที่กลัวจนเป็นบ้าเนี่ยมันเป็นยังไง วันนั้นคิดนะคะว่าท่านอาจารย์สิงห์ทองมาบอกอีกคำว่าวันนี้คืนนี้ให้นั่ง ทั้งคืนอีกจะกรีดร้องเหมือนคนบ้าแล้วก็จะวิ่งออกจากวัดไปเลย เข้าใจเลยค่ะว่า ความกลัวจนเป็นบ้าขาดสติเนี่ยมันเป็นยังไง ถึงบอกโอ้ยปฏิบัติธรรมกับท่านอาจารย์นี้ได้พบอะไรที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเป็นไปได้ ท่านอาจารย์ก็ทำเหมือนอย่างกับว่าเรากับท่านอยู่กันคนละวัดนะคะสามวันไม่ได้เจอกันเลย เราก็นึก แล้วถ้าท่านอาจารย์บอกให้นั่งอีกทั้งคืนนี้จะทำยังไง ปรากฏว่าหลวงตาช่วยค่ะ พอวันที่สี่ท่านอาจารย์ก็มาบ่ายๆลงมาบอกวันนี้ไปกราบท่านอาจารย์ใหญ่มา ท่านอาจารย์ใหญ่ฝากให้บอกว่าให้นั่ง สมาธิวันละชั่วโมงเดียวอะแต่แทนการอันนั้นคือให้เดินจงกรมเอา ดิฉันถึงเดินจงกรมเป็นมาบ้างนะคะคือท่านให้นอนสี่ชั่วโมงและพอรู้ตัวตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องภาวนามันก็ต้องนั่งสลับกับเดินใช่ไหมคะ เรานั่งชั่วโมงเดียวเสร็จแล้ว ครบโควต้าแล้วเดินเดินตั้งแต่นั้นจนกระทั่งพระออกบิณฑบาตออกเช้าแล้วจบกันก็มาทำ ภารกิจอะไรอะไรที่แม่ชีเขาให้ทำอะค่ะ ถึงได้บอกว่าเดินเนี่ยสนุกมาก เดินเดินมันได้ค่ะเดินแล้วก็พอเดินบางทีเอาธรรมะมันก็โผล่ขึ้นมาพอโผล่ขึ้นมา สติกับกิเลสมันทะเลาะกันเราก็เอาสติเราดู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 พอ ธรรมะมันปัญญามันชนะ จิตมันก็รวมเป็นปัญญาอบรมสมาธิ พอมันอิ่มมันก็ออกมา ปัญหาอันถัดไปมันก็ขึ้นมาเองเลยเราไม่ต้องคิดค่ะมันโอ้ยสนุกมากมันถึงผ่านไปได้จนเช้ามืดได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะถึงบอกปฏิบัติไปแต่ที่บางคนบอกว่ามันมีสภาวะขึ้นมามันมีอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะสนุกมากค่ะเราจะไม่รู้สึกว่าโอ้ยเดินจงกรม ยาวนานเหลือเกินนั่งสมาธิยาวนานเหลือเกินมันน่าเบื่อเราจะไม่เบื่อเลยนะคะมันจะสนุกมากค่ะและยิ่งเราทำในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็จะทำภาระหน้าที่ของเราได้เต็มที่โดยที่เราโอ้ยกรรมเวรอะไรทำไมเราถึงมีภาระเยอะอย่างนี้นะคะเราจะไม่รู้สึกเลยค่ะ เวลานั่งสมาธิกำหนดพุทโธแล้วแต่ใจยังคิดไปถึงบ้านก็ปรากฏว่าที่กำหนดพุทโธอ่ะสติมัน หย่อนอยู่เป็นระยะระยะพอมันหย่อนพุทมันก็ไปคิดถึงบ้านถ้าเราเอาสติเสียบใจเรา กับคำบริกรรมให้มันอยู่เป็นหนึ่งเดียวกัน จนกระทั่งอี นิวรณ์มันแทรกเข้ามาไม่ได้เนี่ยบ้านมันจะเข้ามาในใจเราได้ยังไงนะคะ เราจะวางใจอย่างไรไม่ใช่ค่ะเราจะขึงสติอย่างไรที่จะทำให้ใจเราอยู่ในโอวาทของสติค่ะ นะคะถ้าวางใจอย่างไร กิเลส มันก็แทรกเข้ามาเพราะสติของเรามันก็จะอ่อนยวบไป เราไม่เคยขึงนานๆเนี่ยพอขึงเข้าก็เดี๋ยวมันก็อ่อนก็เดี๋ยวมันก็อ่อนแต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมันก็เริ่มที่จะขึงได้นานขึ้นหน่อยนึงนานขึ้นหน่อยในที่สุดมันก็จะเหมือนอย่างครูบาอาจารย์ที่ขึงแล้วท่านคอย ขึงดึงเอาไว้ให้มันตึงอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆสติมันก็เลยอยู่เรียบไปนะคะ อาจารย์จะเมตตาจัดตารางปฏิบัติธรรมเองที่บ้านสำหรับคนเกษียณแล้วด้วยนะครับ แหม เราสิคะเราต้องจัดตารางของเราเองเพราะเราเป็นผู้ทำกรรมของเรากรรมลิขิตเราลิขิตตัวเรามันก็จะเป็นอย่างเราถ้าดิฉันไปกำหนดตารางปฏิบัติธรรมสำหรับผู้เกษียณที่บ้านเนี่ย ดิฉันบังเอิญจริตนิสัยคนละอย่างกับท่าน ท่านก็จะรู้สึกว่าตารางของดิฉันเนี่ยโอ้มันยิ่งกว่าคุกคุมขังอีกตกลงมันทุกข์เดือดร้อนดิฉันก็พลอยเป็นบาปไปโดยไม่รู้ตัว เราต้องจัดตารางของเราค่ะเราต้องจัดการกับชีวิตจิตใจของเราเองค่ะมันถึงจะเป็นธรรมนะคะ พอจัดไปแล้วก็ปรับแก้ไขไปได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ไปกระทบกระทั่งกับใครจนในที่สุดมันพอดีพองามกับเราแล้วมันก็สัปปายะกับเราแล้วเราก็ปฏิบัติได้ดีก้าวหน้าไปเรื่อยๆค่ะ